สรุปข่าวลิเวอร์พูลรอบเย็นประจำที่ 3 กุมภาพันธ์นะครับ เรื่องที่ 1 เบกิเนลปิดตำนานยุคทองสกายสปอร์ตตีข่าวใหญ่ มีโอกาสสูงมากที่เป๊ป กัวร์ดิโอลาจะอำลาแมนซิตี้หลังจบซีซั่นนี้ เรื่องที่ 2 เบกิเนลอลอนโซเนื้อหอมสุดๆแมนซิตี้กับลิเวอร์พูลเปิดศึกชิงตัวหากกุนซือเดิมแยกทาง เรื่องที่ 3 เดนิล อองเร เอเกติเก้ระเบิดฟอร์มสะเทือนพรีเมียร์ลีกโคเกอร์สู่ฮกนี่คือดีลแห่งปีของหงแดง เรื่องที่ 4 ลิเวอร์พูลเตรียมขยับเอเย่นโตนาลี่ส่งสัญญาณช็อกเซนต์เจมส์พาร์คลั่นมีนาคมนี้รู้กัน เรื่องที่ 5 ลาก่อนโรโบจอลาแอนฟิลด์แบ็กซ้ายกัปตันวิสกี้เตรียมพิจารณาทางเลือกหลังจบซีซั่นและเรื่องสุดท้ายไม่อยากเชื่อสายตา เผยเบื้องลึกอูนิโอนเบอร์ลินปฏิเสธเซ็นราฮิมสเตอร์ลิงหลังถูกเสนอชื่อแบบสุดเซอร์ไพรส์นะครับ ทั้งหมดทั้งมวลนี้อยู่ในสรุปข่าวลิเวอร์พูลรอบเย็นประจำวันที่ 3 กุมภาพันธ์จากช่องชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลนะครับมือน้อยๆของแฟนๆสามารถกด Subscribe และกดติดตามเพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารลิเวอร์พูลของพวกเราแอดมินเม้งนะครับพร้อมเสิร์ฟให้ถึงมือเลยโดยที่ไม่ต้องอ่านเองนะครับและร่วมเชียร์ไปด้วยกัน เราไปเริ่มต้นกันที่ข่าวใหญ่กันก่อนเลยนะครับเป็นสื่อจาก Sky Sport นะครับหลังจากนั้นก็เป็นฟาบริซิโอ โรมาโนตีออกมาเมื่อตะกี้นี้เลยนะครับและก่อนหน้านั้นก็เป็นเดวิดออสตินนะครับ เหยี่ยวข่าวที่หนึ่งของ The Atlantic นะครับ ด่วนนะครับปิดตำนานยุคทองสกายสปอร์ตตีข่าวมีโอกาสสูงมากที่เป๊ป กัวร์ดิโอลาจะอำลาแมนซิตี้หลังจบซีซั่นนี้ ส่วนทายาทคนต่อไปแมนซิตี้ล็อกเป้าอลอนโซนะครับส่วนลิเวอร์พูลของเราอาจจะต้องกินแห้วนะจ๊ะ สัญญาณสุดอันตรายที่เอติฮัดสเตเดียมนะครับเมื่อออสตินย้ำชัดเป๊ป กัวร์ดิโอลาสอแววปิดฉากยุคสมัยหลังจบซีซั่น ที่แมนเชสเตอร์นะครับแม้ปากกาจะสะบัดลงบนสัญญาฉบับใหม่จนถึงปี 2027 แต่กลิ่นอายแห่งการอำลากับรุนแรงยิ่งกว่าครั้งไหนๆเดวิดออสตินเหยี่ยวข่าวระดับที่ 1 จากเดอะแอตแลนติกเขย่าวงการลูกหนังผ่าน Sky Sports News เผย insight สุดช็อกนะครับว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้อาจกำลังนับถอยหลังสู่ จุดสิ้นสุดของประวัติศาสตร์ สัญญา 2 ปีหรือแค่เกาะกันกระแทก กูรูตลาดการขายเปิดเผยนะครับว่า สัญญาฉบับล่าสุดของยอดกุนซือชาวคาตาลัน อาจเป็นเพียงแค่เพื่อประคองสถานการณ์ไม่ให้ทีมระส่ำระสาย ในวงการเบื้องหลังเชื่อกันว่าสัญญา 2 ปีนี้ถูกร่างขึ้นเพื่อซื้อเวลาและลดแรงเสียดทานจากสื่อแต่มันกลับไม่เป็นผลเมื่อเสียงกระซิบเรื่องการลาทีมในห้องแต่งตัวดังชัดเจนกว่าที่เคยเดวิดออสตินกล่าว เปิดโผผู้สืบทอดบัลลังก์แผนสำรองที่เริ่มเดินเครื่องแล้ว เมื่อเงาของเป๊ปเริ่มจางลงเรือใบสีฟ้าจึงไม่อาจนิ่งเฉยแผนหาตัวแทนคนใหม่ก็ถูกกางออกในทันทีพร้อมรายชื่อแคนดิเดตระดับพระกาฬ 1. เอนโซ มาเรสกาศิษย์เอกที่เข้าใจเนื้อแท้ของระบบซิตี้มีรายงานว่ามีการขยับเข้าหาจนเจ้าตัวต้องรีบเคลียร์ใจกับเชลซี 2. ชาบี อลอนโซ ยอดกุนซือเนื้อหอมที่ออสตินมองว่าคือความผิดพลาดหากซิตี้มองข้ามชิ้นนี้ไป ชื่อของเชส ฟาบิกัสนะครับ ก็ขึ้นมาโผล่อยู่ในแคนดิเดตด้วยกุนซือของโคโมและตำนานอย่างวินเซนต์ กอมปานีจากไบเยิร์นมิวนิกก็ถูกจับตามองในสายตาและฐานะสายเลือดใหม่ที่มี DNA ผู้ชนะนะครับ สัญญาณอันตรายบรรยากาศที่คุกรุ่น ไม่ใช่แค่ข่าวลือนะครับแต่มันคือปฏิกิริยาที่เห็นได้ชัดท่าทีที่ดูเหนื่อยหน่ายของเป๊ป กัวร์ดิโอล่าในงานแถลงข่าวประกอบกับการระเบิดอารมณ์ของโรดี้เรื่องผู้ตัดสินคือหลักฐานชิ้นสำคัญที่บ่งบอกว่าสภาพจิตใจภายในถิ่นเอติฮัดสเตเดียมกำลังอยู่ในจุดเปราะบาง บทสรุปที่โลกต้องจับตาภายใต้ยุคสมัยของผู้อำนวยการกีฬาคนใหม่อย่างฮูโก วิเอนาแมนซิตี้นะครับไม่เหลือเวลาให้ลังเลโครงสร้างทีมในทศวรรษหน้าต้องการคำตอบที่ชัดเจนจากชายที่ชื่อเป๊ป กัวเดียล่านะครับThe Next Move ทุกสายตาจับจ้องไปที่งานแถลงข่าวก่อนเกมคาราบาวครับรอบรองชนะเลิศนัดที่ 2 ที่พบกับนิวคาสเซิลสัปดาห์นี้เป๊ปจะเลือกดับไฟข่าวลือหรือจะทิ้งเชื้อไฟให้โหมกระหน่ำไปจนจบฤดูกาลนะครับ ข่าวแรงจริงๆนะครับโดย Sky Sport นะครับเดวิดออสตินแล้วก็ฟาบริซิโอ โรมาโนเล่นข่าวนี้เลยนะฮะน่าจะมีโอกาสที่เป๊ปจะ สละเก้าอี้เรือใบสีฟ้าแมนซิตี้หลังจบฤดูกาลนี้นะฮะส่วนแคนดิเดตที่จะมาคุมทีมต่อนะครับก็ต้องบอกว่าลิเวอร์พูลของเราเล็งชาบีอลอนโซถ้าไม่เอาตอนนี้ อาจจะไม่ว่างแล้วนะครับสำหรับชาบีอลอนโซนะครับเพราะว่าเขานั้นนะครับเป็นกุนซือสมัยใหม่แล้วก็วิธีการทำทีมนั้นคล้ายคลึงกับเป๊ป กัวร์ดิโอล่าอยู่เหมือนกันนะครับอาจจะ บอร์ดบริหารแมนซิตี้อาจจะเล็งเห็นว่าน่าจะแทนที่เป๊ป กัวร์ดิโอล่าได้นะครับเพราะว่า แนวทางการทำทีมนั้นคล้ายกันด้วยนะครับก็คือเล่นบอลเท้าสู่เท้าแล้วก็นิยมหรือว่าชอบเล่นเกมรุกนั่นเองนะฮะ ส่วนลิเวอร์พูลของเราก็ตอนนี้ข่าวปลดอาร์เนอร์สล็อตก็ ค่อยๆลดกระแสลงไปเพราะว่าอาร์เนอร์สล็อตนะครับพาทีมทำผลงานได้ดีอยู่ในช่วงนี้นะฮะ เฮ้ยกูยานบ่ได้แดกอีกคือเก่าอยู่ละพี่น้องเอ่ยก็ต้องทำใจนะฮะสำหรับชาบีอลอนโซ เราไปตอนที่ข่าวต่อไปกันดีกว่านะครับ ก็เป็นสื่อ จากทางด้านของ Daily Line นะครับ ด่วนวิกิเนียล อลอนโซเนื้อหอมแมนซิตี้กับลิเวอร์พูลเปิดศึกชิงตัวหากกุนซือเดิมแยกทาง สถานการณ์เก้าอี้กุนซือของสองยักษ์ใหญ่พรีเมียร์ลีกเริ่มระอุนะครับและมีแรงมาว่าชาบีอลอนโซกลายเป็นเป้าหมายหลักที่ทั้งแมนซิตี้และลิเวอร์พูลกำลังจับตามองอย่างใกล้ชิด แมนซิตี้เตรียมแผนรับมือหลังยุคของเป๊ป กัวร์ดิโอล่า ในฝั่งของเอติฮัดสเตเดียมครับเริ่มมีความเชื่อมั่นหนาหูว่าฤดูกาล 2005-06 นี้อาจเป็นฤดูกาลสุดท้ายของเป๊ปกัวเดียล่ากับสโมสรโดยรายงานจากแมตต์ลอจากเดอะเทเลกราฟนะครับระบุว่าชาบี อลอนโซถูกวางให้เป็น1ใน3ตัวเต็งที่จะเข้ามารับไม้ต่อจากเป๊ป บอร์ดบริหารเรือใบสีฟ้ามองว่าสไตล์การทำทีมของอลอนโซมีความต่อเนื่องและเหมาะสมที่จะสานต่อความสำเร็จ ส่วนทางลิเวอร์พูลนะครับทางเลือกใหม่หากสล็อตพลาดเป้า ขณะเดียวกันที่แอนฟิลด์นะครับอนาคตของอาร์เนอ สล็อตก็กำลังเผชิญกับบททดสอบสำคัญโดยลิเวอร์พูลพร้อมที่ขยับเข้าหาอลอนโซทันทีหากมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นเงื่อนไขความอยู่รอดของสล็อตขึ้นอยู่กับ 1. การคว้าตั๋วยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกต้องจบพื้นที่ท็อปโฟร์ให้ได้ 2. ผลงานในยุโรปต้องพาทีมเข้ารอบลึกๆในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกฤดูกาลนี้ นี่คือสงครามนอกสนามที่น่าสนใจที่สุดนะครับอลอนโซมีความผูกพันกับลิเวอร์พูลในฐานะตำนานแต่โปรเจกต์ของแมนซิตี้ก็ดูจะถูกจริตกับสไตล์การคุมทีมแบบกัวเดียล่า way ของเขาอย่างมากนะครับ ก็ต้องบอกว่าถ้าใครนะครับออกจาก สโมสรก่อนกันก็จะได้อลอนโซนะครับถ้าหากลิเวอร์พูล ปลดอาร์เนอร์สล็อตก็จะได้ก่อนนะครับแต่ถ้าหากแมนซิตี้นะครับ ไม่ได้ไปต่อกับ ทางด้านเป๊ป ชาบีอลอนโซก็อาจจะไปเสียบก็ได้นะครับมันอยู่ที่ว่าตำแหน่งกุนซือของสองสโมสร อันไหนว่างนะครับท่านผู้ชมก็ต้องบอกว่าถ้าหากว่าบอร์ดบริหารของเรายังไม่ปลดตอนนี้แล้วก็ หลังจากจะไปปลดหลังจบฤดูกาลถ้าหากสล็อตพาไปยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกก็คงไม่ได้ปลดนะครับฉะนั้นตรงนี้เนี่ยชาบีอลอนโซก็ ต้องดูด้วยนะครับว่ามีทีมไหนมาติดต่อก่อนนะครับมันก็น่าสนใจทั้ง2ทีมนะครับทั้งแมนซิตี้ก็ น่าไปคุมมากเลยนะครับเพราะเป็นสโมสรใหญ่มี การใช้จ่ายเงินให้สบายมือเลยส่วนลิเวอร์พูลก็ รู้เรื่องของ DNA สโมสรนะครับเข้ามาคุมก็สานต่อได้สบายนะครับเอาเป็นว่า ถ้าหากณจุดนี้นะครับเหลือม้าแค่2ตัวที่ชาบีอลอนโซจะเลือกนะครับสำหรับแอดมินคิดว่า ถ้าขักสโมสรไหนว่างชาบีอลอนโซก็จะไปเสียบแทนเลยทันทีนะฮะ ก็ไม่ง่ายแล้วนะครับสำหรับลิเวอร์พูลของพวกเรา เราไปตอนที่ข่าวต่อไปกันเลยนะครับเป็นสื่อจาก Rosing the Kop นะครับ The New Henry เอกิติเก้ระเบิดฟอร์มสะเทือนพรีเมียร์ลีกนะครับโคเกอร์ชูฮกนี่คือดีลแห่งปีของหงแดงสวัสดิ์อันล้ำค่าแห่งแอนฟิลด์นะครับลิเวอร์พูลกำลังทำให้โลกฟุตบอลต้องตกตะลึงเมื่อฮูโกเอเกติเก้ดาวยิงเลือดน้ำหอมโชว์ฟอร์มร้อนแรงจนถูกยกไปเปรียบเทียบกับตำนานอย่างเทอร์เรองลีขณะที่สตีเวนโคเกอร์อดีตปราการหลังหงแดงฟันธงฉับ82 ล้านปอนด์เหรอนี่มันถูกเหมือนได้เปล่า ก็ไม่ใช่ 82 ล้านนะครับ ประมาณ 70 กว่าล้านนะครับ จากตัวสำรองพรีเมียมสู่เดอะแบกแห่งถิ่นแอนฟิลด์ท่ามกลางการเสริมทัพพายุหมุนกว่า 450 ล้านปอนด์และการมาของเจ้าของสถิติค่าตัวแพงที่สุดอย่างอเล็กซ์ อิซัก ที่ถูกอาการบาดเจ็บลักพาตัวไปนะครับ แต่ลิเวอร์พูลกลับไม่เสียขบวนฮูโกเกติเก้ในวัย 23 ปีก้าวขึ้นมาประกาศสักดาแทนได้อย่างไร้ที่ติ ล่าสุดจากการเหมาคนเดียว 2 ประตูดับซ่า สาลิกาดงนิวคาสเซิล 4-1 ตอกย้ำว่าเขานี่แหละคือของจริงที่แอนฟิลด์รอคอย กายภาพพิฆาตความมั่นใจระดับปีศาจสตีเวนโคเกอร์นะครับถึงกับต้องออกมาโพสต์ผ่านโลกโซเชียลมีเดียยอมรับในสายตาอันเฉียบแหลมอันเฉียบคมของบอร์ดบริหารลิเวอร์พูล เอกิติเก้ทำให้ผมขนลุก ภาพของเทอรี่องลีสมัยหนุ่มๆลอยทับซ้อนขึ้นมาทันที ทั้งช่วงขาที่ยาว ท่วงท่าการวิ่งที่สง่างาม และความเยือกเย็นในกรอบเขตโทษ ในตลาดที่บ้าคลั่งแบบนี้การได้ตัวเขามาร่วมทีมก็คือการโจรกรรมชัดๆ ภารกิจท้าทายตำนาน เป้าหมายต่อไปคือตอเรสและซาลาไม่ใช่แค่คำชมนะครับ แต่สถิติของเขา พูดแทนผลงาน เอกิติเก้จารึกชื่อทาบชั้นเซอร์คานิลเดอะเกรทไปเป็นที่เรียบร้อย และนี่คือตัวเลขที่เขากำลังไล่ล่าเพื่อก้าวเข้าสู่ทำเนียบอมตะ 15 ประตู คือตัวเลขปัจจุบันที่เขาถล่มตะข่ายคู่แข่ง เป้าหมายคือทำลายสถิติ 33 ประตูของเฟอร์นันโด ตอเรสในฤดูกาล 2007 ถึง 2008 ฝันที่ใหญ่ที่ต้องเอื้อมไม่ถึงคือ 14 ประตูของโมซาลาห์ในฤดูกาลเดียว เหลืออีกเวลาเพียง 3 เดือนให้สร้างประวัติศาสตร์แฟนบอลทั่วโลกกำลังตั้งคำถามว่าใครจะหยุดนิวอองรีคนนี้ได้นะครับ ก็ต้องบอกว่าอายุยังน้อยนะฮะท่านผู้ชม 23 ปีนะครับมีโอกาสที่จะ ยิง ให้กับลิเวอร์พูลหลักร้อยแน่นอนนะครับถ้าหากไม่บาดเจ็บและไม่ย้ายไปก่อนนะจ๊ะ เราไปตอนที่ข่าวต่อไปกันเลยดีกว่านะครับ เรื่องของแนวรับนะครับเป็นข่าวเกี่ยวกับตลาดการขายนักเตะของลิเวอร์พูลนะฮะ จากสื่ออย่างโรซิ่งเดอะคอปนะครับ ด่วนลิเวอร์พูลเตรียมขยับนะครับเอเย่นโตนาลี่ส่งสัญญาณช็อกเซนต์เจมส์พาร์คลั่นมีนาคมนี้รู้กัน แม้ตลาดฤดูหนาวจะปิดลงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแต่ความร้อนแรงที่แอนฟิลด์กลับพุ่งสูงขึ้นเป็นเท่าตัวนะฮะล่าสุดชื่อของซานโดโตนาลีจอมทัพของนิวคาสเซิลยูไนเต็ดก็พุ่งขึ้นมาเป็นเป้าหมายเบอร์หนึ่งที่หงแดงหมายตาจะดึงมาปฏิวัติแผงมิดฟิลด์ในช่วงซัมเมอร์นี้ มีนาคมคือจุดเปลี่ยนคำเตือนจากคนวงใน ฟาบิโซโรมาโน่นะครับเจ้าพ่อข่าวซื้อขายระดับโลกนะครับเปิดเผยผ่าน channel ส่วนตัวถึงบทสัมภาษณ์สุด exclusive ของโจเซเป้ริโช เอเย่นคู่ใจของโตนาลีโดยบอกเป็นนัยๆนะครับว่าอนาคตของมิดฟิลด์อิตาลีรายนี้นั้นไม่แน่นอนอีกต่อไปแล้ว ตอนนี้ซันโดโฟกัสกับนิวคาสเซิลแต่พอถึงเดือนมีนาคมเราจะมาวัดมูลค่าและทิศทางกันใหม่ เมื่อนั้นเราจะรู้ว่านิวคาสเซิลพร้อมเปิดประตูบานนี้หรือไม่โจเซเป้ริโชกล่าว ทำไมอาร์เนอ สล็อตถึงต้องการตัวนักวิเคราะห์สายแท็กติกมองว่าโตนาลี่ไม่ใช่แค่การเสริมทัพนะครับแต่นี่คือจิ๊กซอว์ชิ้นสุดท้ายที่จะทำให้ระบบของสล็อตสมบูรณ์แบบ เขาคือมิดฟิลด์ที่ผสมผสานคลาสแบบอิตาเลียนเข้ากับความดุดันแบบพรีเมียร์ลีกได้อย่างไร้ที่ติ ในวันที่แดนกลางลิเวอร์พูลเน้นครองบอลนะครับโตนาลี่จะเข้ามาเติมเต็มเรื่องการสวิตช์บอลและเกมรับที่รวดเร็ว ท่ามกลางกระแสข่าวเคอร์ติส โจนส์เตรียมลาเทียมการดึงโตนาลี่เข้ามาก็คือการอัปเกรดขุมกำลังขนาดใหญ่ สถานการณ์ที่บีบคั้น ด้วยสถานการณ์ของนิวคาสเซิลที่สุ่มเสี่ยงต่อการพลาดตัวยุโรปนะครับและแรงกดดันจากกฎการเงิน PSR อาจบีบให้สายกาดงจำใจจะต้องปล่อยเพชรเป็นงามเพื่อสร้างทีมใหม่และลิเวอร์พูลคือทีมแรกที่ยืนคอยอยู่หน้าปากประตู จับตาเดือนมีนาคมนะครับจากคำว่าเป็นไปไม่ได้ในเดือนมกราคมอาจจะกลายเป็นดิวหยุดโลกในช่วงซัมเมอร์นี้แฟนบอลหงแดงเตรียมนับถอยหลังกันได้เลยนะครับ ถ้าย้ายก็ไม่ใช่จะถูกนะครับซานโดโตรนาลีนะครับ เราไปต่อที่ข่าวต่อไปนะครับเป็นสื่อจากทางด้านคอร์ดออฟไซด์นะครับข่าวนี้ก็สะเทือนใจแฟนบอลหงแดงสักนิดหนึ่งนะฮะ ด่วนโรโบจอลาแอนฟิลด์นะครับแบ็กซ้ายกัปตันวิสกี้เตรียมพิจารณาทางเลือกหลังจบซีซั่นนี้ อวสานยุคทองโรโบจอทิ้งแอนฟิลด์แล้วนะครับสัญญาณแรงเตรียมปิดฉากตำนานแบ็กซ้ายของหงแดง ที่เมอร์ซีไซด์นะครับกำลังสั่นคลอนอนาคตของแอนดี้โรเบอร์สัน กับลิเวอร์พูลเดินทางมาถึงจุดแตกหักเมื่อกัปตันทีมชาติสกอตแลนด์เตรียมประเมินทางเลือกครั้งสำคัญหลังจบฤดูกาลนี้ทำการกระแสข่าวลือหนาหูว่าการย้ายทีมในช่วงซัมเมอร์นี้คือทางออกเดียวที่เป็นไปได้ สัญญาณอันตรายนะครับเมื่อเบอร์หนึ่งไม่ใช่คนเดิม ภายใต้การกุมมือเหงียงของอาร์เนอ สล็อตลำดับความสำคัญในถิ่นแอนฟิลด์ถูกจัดระเบียบใหม่นี่คือความจริงที่เจ็บปวดของดาวเตะในวัย 31 ปี การพุ่งขึ้นมาของมิลลักเคอร์เกตไม่ใช่แค่เรื่องบังเอิญแต่คือการประกาศสักดาเบอร์หนึ่งคนใหม่ในระบบของสล็อตที่เน้นความสดและโปรไฟล์ที่ต่างออกไป จากหัวใจหลักสู่ตัวสำรองอดทน รายงาน exclusive จากฟุตบอลอินไซเดอร์ยืนยันว่าโรเบอร์สันไม่พร้อมที่จะนั่งตบยุงอยู่บนม้านั่งสำรองอีกต่อไปและเขากำลังเปิดประตูรับทุกข้อเสนอที่น่าสนใจ ไก่เดือทองจ้องตะครุบสเปอร์พร้อม return ล่าลายเซ็น ทอตแนมฮอตสเปอร์นะครับคือตัวละครลับที่เกือบจะกระชากตัวร็อบโบไปได้ในช่วงโค้งสุดท้ายของตลาดมกราคมที่ผ่านมาสเปอร์เดินเครื่องหนักจนถึงนาทีสุดท้ายแต่ลิเวอร์พูลยังใจแข็งปัดทุกข้อเสนอทิ้งไปเพราะไม่ต้องการปล่อยตัวหลักกลางคันในฤดูกาลที่กำลังลุ้นแชมป์ Summer Showdown แม้จะขวางได้ในฤดูหนาวนะครับแต่เมื่อต้นฤดูร้อนทุกอย่างจะเปลี่ยนไปสื่อคาดการณ์กันว่าลิเวอร์พูลจะไม่ขวางทางหากมีข้อเสนอที่สมน้ำสมเนื้อเพื่อเป็นการให้เกียรติหนึ่งในนักเตะที่รับใช้สโมสรมาอย่างยาวนาน บทสุดท้ายของเครื่องจักรสีแดงรุ่นบุกเบิก จากนักเตะโนเนมที่ย้ายมาจากฮาวซิตี้นะครับสู่การเป็นฟันเฟืองที่ขาดไปไม่ได้ ในความสำเร็จทุกถ้วยรางวัล แต่วันนี้ฟุตบอลสมัยใหม่กำลังบีบให้เขากลายเป็นอดีต เขาคือตำนาน ความมืออาชีพ และคือหัวใจของห้องแต่งตัว แต่ในโลกฟุตบอลไม่มีคำว่าปราณีแอนดี้รู้ดีว่านาฬิกาของเขากับลิเวอร์พูลกำลังนับถอยหลังสู่ตอนอวสานนะครับ พูดแล้วก็เศร้าใจจริงๆนะครับ ก็อย่างว่านะฮะ ผมว่าเนี่ยล็อบโบเนี่ยยังพอเล่นได้นะครับ อายุ 31 ปีนะครับ แต่อย่างว่าแหละมัน ไม่ใช่ยุคเจอร์เก้นคล็อปที่จะมาเป็นตัวจริงแล้วนะครับ อันนี้มันเป็นยุคของอาร์เนอร์สล็อตนะครับเขาต้องการความสดใหม่นะครับ แล้วที่สำคัญตอนนี้เคอร์เกสกำลังดีขึ้นด้วยนะครับ เหมือนจะปรับตัวได้แล้วนะครับก็ว่ากันไป ก็วัฏจักรของฟุตบอลนะฮะท่านผู้ชม เราไปท้ายกันที่ข่าวจาก Sport Bible กันหน่อยนะครับ ข่าวนี้ก็ต้องบอกว่าไม่อยากเชื่อสายตาเลยนะครับ โอ้ตกต่ำจริงๆสำหรับราฮิมสเตอร์ลิงตอนนี้เป็นนักเตะฟรีเอเย่นต์นะครับ ด่วนถ้าไม่อยากเชื่อสายตา เผยเบื้องลึกอูนิโอนเบอร์ลินปฏิเสธเซ็นราฮิมสเตอร์ลิงหลังถูกเสนอชื่อแบบสุดเซอร์ไพรส์ดิวลวงหรือของจริงอูนิโอนปัดทิ้งดิวสเตอร์ลิงสื่อเผยบิ๊กบริหารขยี้ตาคิดว่าเรื่องตลก ที่เบอร์ลินเยอรมนีนะครับกลายเป็นประเด็น Talk of the Town ที่ทำเอาคอบอลเยอรมันและอังกฤษต่างหันขวับ เมื่อมีชื่อของราฮิมสเตอร์ลิงอดีตแข้ง ทองทัพสิงโตคำรามอังกฤษถูกยื่นบนพานทองให้กับอูนิโอนเบอร์ลินพิจารณา แต่คำตอบที่ได้กลับมาไม่ใช่การเจรจา แต่ทว่าเป็นการปฏิเสธแบบไม่เชื่อสายตา มันคือเรื่องตลกเบื้องหลังคำปฏิเสธสุดช็อกฟลอเรนซ์ แพลเทนเบิร์กนะครับเหยี่ยวข่าวสายตรงจากสกายสปอร์ตเยอรมนีนะครับตีแผ่เบื้องลึกสุดประหลาด เมื่อเอเย่นยื่นชื่อสเตอร์ลิงให้ทีมดังแห่งเมืองหลวงเยอรมนีพิจารณา แต่ทางอูนิโอนเบอร์ลินกลับมองว่านี่คือดีลที่ห่างไกลความจริง เกินกว่าจะรับไหว เฮลเฮลส์นะครับผู้อำนวยการกีฬาของอูนิโอนเบอร์ลินเปิดใจแบบตรงไปตรงมา บางครั้งคุณก็ถึงกับต้องขยี้ตาตัวเองสำหรับกรณีนี้มันดูไม่เหมือนความตั้งใจจริงเลยแม้แต่น้อย เราจึงเลือกที่จะนิ่งเฉยและปล่อยมันผ่านไป ขาลงหรือความโชคร้ายจากซูเปอร์สตาร์สถานะไร้สังกัด หลังแยกทางกับเชลซีเมื่อต้นปี 2006 นะครับ ปีกในวัย 31 ปีรายนี้กลายเป็นแข้งตกงาน อย่างเป็นทางการแม้ชื่อของเขาจะถูกโยงกับทีมลอนดอนแบบครบเซตทั้งเวสต์แฮม ฟูลแลม พาเลซและสเปอร์ แต่สถานะปัจจุบันกลับเงียบสนิทอย่างน่าประหลาดใจ มุมมองจากเจมี่ กาเลเกอร์ ถ้าเขาวางมือตั้งแต่วันที่ลาแมนซิตี้เขาคือตำนานที่ความสำเร็จล้นมือไปแล้ว แต่วันนี้เขากลายเป็นยอดนักเตะที่ถูกประเมินค่าต่ำอย่างไม่น่าเชื่อ โดยในตอนนี้นะครับสถานะปัจจุบันของราฮีมสเตอร์ลิงฟรีเอเย่นต์เซ็นสัญญาได้ทันทีกับทีมทุกๆทีมโดยไม่ต้องรอมกราคม ส่วนค่าตัวนะครับฟรีหลังจากยกเลิกสัญญากับเชลซีไปแล้วส่วนอุปสรรคสำคัญนั่นคือค่าเหนื่อยระดับสูงและความเชื่อมั่นในฟอร์มการเล่น บทสรุปนะครับเส้นทางที่ยังไม่มีจุดหมาย ปี 2022 นะครับย้ายสู่เชลซีด้วยความหวังว่าจะเป็น key man มกราคมปี 2006 ปิดฉากชีวิตสแตมฟอร์ดบริดจ์แบบไม่สวยหรูกุมภาพันธ์ปี 2006 ถูกทีมระดับกลางในบุนเดสลีกาเยอรมันมองว่าการเสนอชื่อเขาเป็นเรื่องขำขัน นี่คือช่วงเวลาที่บีบคั้นที่สุดในอาชีพของหนึ่งในนักเตะที่เก่งที่สุดของเกาะอังกฤษที่เคยมีมาหรือแสงสว่างปลายอุโมงค์ของสเตอร์ลิงจะไม่มีอยู่จริงนะครับโอ้โห ตอนนี้ยังไม่มีทีมลงเล่นให้นะครับและ อูนิโอนเบอร์ลินนั้นนะครับก็คงไม่เอาแน่นอนนะครับเพราะว่าค่าเหนื่อยแพงนะครับ มันเกินไปนะครับส่วนลิเวอร์พูลของพวกเรานั้นก็ไม่มีทางที่จะไปดึงสเตอร์ลิงมาแน่นอนนะครับเพราะจากกันไม่ค่อยดีนักนะครับแล้วก็ที่สำคัญแฟนบอลเขาก็ไม่ปลื้มด้วย เห็นได้จากการที่ตอนที่สเตอร์ลิงย้ายไปแมนซิตี้นะครับกลับมาเยือนถิ่นที่แอนฟิลด์เนี่ยโดนโห่ตลอดทั้งเกมนะครับบ่ยั่งแหละครับพี่น้องส่วนตัวผมเองแอดมินก็ไม่เอานะครับไปเอาคนใหม่ดีกว่านะครับแก่แล้วนะฮะ31 ปีนะครับวัฏจักรขุนฟุตบอลนะครับส่วนสเตอร์ลิงนะครับผมมองว่าเขาน่าจะอยากไปหาเงินหาทองในช่วงโค้งสุดท้ายของการเป็นนักเตะอาชีพนะครับไปซาอุนี่ผมว่ามีโอกาสเลยนะครับหรือแม้แต่ไปสหรัฐอเมริกานะครับไปในลีก MSL นะครับที่ให้เงินค่าเหนื่อยเยอะนะครับก็ต้องติดตามกันต่อไปนะจ๊ะ นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะครับท่านผู้ชมซึ่งเป็นรอบเย็นประจำวันที่3กุมภาพันธ์นะครับแฟนๆสามารถกดติดตามกด subscribe นะครับเพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารลิเวอร์พูลจากช่องชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลนะครับแล้วก็ร่วมเชียร์ไปด้วยกันผมแอดมินเม้งจะนำเสนอข่าวลิเวอร์พูลทุกวันเอาไปเสิร์ฟถึงมือแฟนๆนะครับแล้วกลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ